เที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ส่องหน่อย อภิรักษ์เบอร์ 7นะไปแอบส่องอภิรักษ์หน่อยนะครับ ไปดูตอนที่กำลังซ้อมทีมกันอยู่นะ ลงเขาเรียกว่า ลองทีมวอร์มทีมกันอยู่ ดูครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับ กำลังนี้กันครับนี้กำลัง แบกกันอยู่ครับ เริ่มกับโจนะครับตอนนี้ บรรยากาศ วอร์มก่อนนะครับ เบอร์ 7เบอร์ 7โจกี้ 15เพื่อนร่วมทีม อภิรักษ์เบอร์ 7นะครับอภิรักษ์เบอร์ 7ก็ดูก่อนครับ อันนี้วอร์ม ดีตูดระวังระวัง ระวังลื่นระวังลื่น <laughs> ระวังลื่นระวังลื่นมันลื่น นี่ตัวตึง ตัวตึงมา ตัวตึงมาตัวตึงนะเข้านะปึ๊บ โอ้ห่วงขาดไปแล้ว ดู คู่ต่อไปนะครับ ช่วงของปื้มจะเป็นช่วงเที่ยงเนาะยังมาทันนะ อาตุงมาได้ นี้ไป บรรยากาศดูครับ ขึ้น นี่ครับอภิรักษ์เบอร์ 7 <laughs> ถ่ายด้วยกันหน่อยอภิรักษ์มาถ่ายกับพ่อหน่อย อภิรักษ์ไม่ยอมมาถ่ายด้วย <laughs> ขึ้นนะ ขึ้นนะมาอยู่ฝั่งนู้น อภิรักษ์เบอร์ 7โอ้ตรงนี้เย็นดี ก็เป็นการวอร์มนะครับวอร์มมาอภิรักษ์ ท่าเยอะหน่อยนะครับไป ซ้อมทีมมาไปซ้อม เรียกว่า ซ้อมแผน ผู้หญิงก็มีนะครับนี่หลักแปด หลายท่านเนาะ บรรยากาศ นี่ก็มีแข่งอยู่เนาะ ก็รอคู่ต่อไปเนาะระหว่างรอนี่ระหว่างรอ ระหว่างรอนะครับ บรรยากาศ ตัวตึงของเราเนี่ย แม่นนะ แม่น ปุ๊บ ได้อยู่โจ ครับ มาฝั่งนี้สองคน บรรยากาศนะครับบรรยากาศเนาะ อากาศดีครับวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปไหนแล้ว ที่รักไปไหนแล้ว เพื่อน ก็มาชมมาเชียร์กันได้ครับที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเนาะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ หลายทีมก็มาเดี๋ยวรอระหว่างรอ ก็มาหลายจังหวัดครับราชบุรีสระบุรีนครปฐมสุพรรณกทมก็มาเนาะ เพชรบุรี ประจวบ สมุทรสาครสมุทรปราการ สมุทรสงครามมาหลายจังหวัดนะครับ บรรยากาศดี วอร์มอยู่วอร์ม แล้วครับมาดูทีมฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวมาชมอีกนัดหนึ่งเนาะนัดที่2นะครับเดี๋ยวมาชมนัดที่2นี่ครับ นี่กำลังซ้อมวอร์มกันอยู่เนาะ นัดแรกพ่ายไป7-10นะครับ7-10แพ้ไป3คะแนนเนาะ เจอกันนัด2นะครับประมาณเที่ยงๆเนาะครับ